มาพี่น้อง กินข้าว แซ่บ อร่อย มันยิงดับยิงดับอยู่ หาอะไรห่อจะแป๊บนึง ตำบักหุ่งแซ่บดีพี่น้อง บักเขือ บักเขือจ่งไว้อยู่ ว่าไว้ให้ซุป บักเขือมันอ่อนดีพี่น้อง ไวครับ ลองผักกระฉูดกันดู เหนียวอีก ผักกระฉูด ลองดู แข็งพี่น้อง เอามาผัดมันจะเป็นเหนียวๆ เหนียวๆ แข็งๆ นะ คันกินสดมันจะแซ่บ เพราะว่ามัน คันมันสดมันสิอวบๆ จักหน่อยนะ เวลาไปเด็ดมันดังแป๊กๆ นะ กินแซ่บ ตำลักษณะแบบเอาไปกินส้มได้สบายบ่ต้องกินกับข้าวอะกินส้มได้สบายเลยแถวบ้านเขาว่ากินส้มนะตำกินส้ม เวลาไปกู้มัน อิหยังก็ซ่าง อยู่บ้านข่อยเวลาตำบักหุ่งซื่อๆเนี่ยบ่มีกับข้าวเขาเอิ้นว่ากินส้มว่าซั่น มาเด้อมากินส้มตำส้มกินก่อนว่าซั่น ตำส้มบ่แม่นตำบักส้มบักนาว <laughs> ตำบักหุ่งนี่แหละ ซื้อกับเอาผักมากับกิน รสชาติคล้ายๆผักกระเฉดพี่น้องผักกระฉูด คล้ายๆกันเลย อยู่หม้องไปเฮ็ดงานผมเนี่ย มันหลายเด้อยู่ข้างทางเต็มเลย บางหม้องเจอแต่หม้องแบบยอดอวบๆเลยอะ ยอดอวบๆแบบเป็นตาแซ่บ แต่บางคนว่ากินบ่ได้มันตายเบื่อว่าซั่น บัดนี้ไปเว้ากับหมู่อีกผู้หนึ่งเขาว่ามันกินได้ แซ่บพร้อมว่าซั่น ก็เลยถามมึงเขาว่ากินได้ก็เลย เอามาลองเบิ่งพี่น้อง คันมันโอเคมันแซ่บเดี๋ยวข้างทางที่ผมไปวิ่งงานน่ะมันสิหลาย เก็บมาเลยบ่ต้องซื้อผักพร้อม อันนี้ปกติผมบ่ใส่เต้าเจี้ยวนะ พอใส่แล้วมันก็แซ่บอะแซ่บเลย แต่มันเหนียวโพด ผัดแต่ผักบุ้งใส่กะหล่ำนี่ก็โอเคแล้วแต่อันนี้มันจะเหนียวผัดแล้วเหนียวพี่น้อง แต่ผมเคยกินดิบนะ เหนียวยำก็บ่ขาด ดีที่ผมบ่เก็บมาหลายว่าซั่นติโอ้ย หยาบกินยาก อันที่เป็นแบบพลอยๆอวบๆพอถึงความร้อนมัน เอ้าคือเป็นเหนียวๆพี่น้องมันเหนียวๆแหม มันเหนียวเด้ ในการ ปลาแดกก็เริ่ม ตวงไปแล้วว่าต้องใส่เท่านี้ยังจะแซ่บ เพราะว่าน้ำปลาปลาแดก คันเปลี่ยนยี่ห้อแล้วรสชาติมันเปลี่ยนโลดมันบ่คือเก่า มัน ตำเทื่อแรกมันก็สิ บ่คือเก่าดอกมันก็สิรู้ไปเรื่อยๆประมาณเท่าใด จั่งสิแซ่บอันนี้ผมก็สิตวงลองชิมก่อนเนี่ย จริงๆ มื้อนี้ว่าสิแกงเส้นใส่ปลากระป๋อง เพราะแต่เจ้าอ้ายเพิ่นให้บักหุ่งมา ตำบักหุ่ง เพราะว่าบ่ได้กินโดนแล้ว ปกติผัดนี่มันสิเป็นลักษณะแบบผัดแบบบ้านๆ พี่น้อง น้ำปลา ผงชูรส ประมาณนี้ กับบักพริก กระเทียม ทำเนี่ย ผมบ่เคยใส่แต่เต้าเจี้ยวจักเทื่อเด้พี่น้อง บ่เคยใส่จักเทื่อ ผมย้านใส่แล้วรสชาติบ่คือที่เฮ็ดไว้ แต่ใส่แล้ว เออ แซ่บ แซ่บ มันสิละมุนขึ้น มันสิกลมกล่อมมันนะพี่น้องนะ ลองมาแล้วผมอะ บ่แม่นเชฟมืออาชีพ เชฟพอกะเทิน